สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมช่องขุนอินสตอรี่ทุกคนครับผม สำหรับคลิปนี้ครับขุนอินสิพา <coughs> พ่อแม่พี่น้องมาเบิ่ง หญ้าเลี้ยงงัวครับ สำหรับเกษตรกรพ่อแม่พี่น้องที่เลี้ยงงัวนะครับผม ก็ อยากแนะนำนะครับ ว่าปลูกหญ้าชนิดใดแบบใดนะครับ มันจังสิ มีหญ้าให้งัวกินตลอดครับผม <coughs> สำหรับคลิปนี้ก็ สินำเสนอหญ้าซิกแนวครับผม หญ้าซิกแนว กับหญ้าแพงโกลาครับ นะครับผม นี่เป็นหญ้าซิกแนวครับผมนี่ที่เห็นอยู่ตอนนี้ อายุ 1 เดือนกับ 1 สัปดาห์ครับผม ก็ลำต้นเพิ่นยาวนะครับผม ประมาณ 2 ฟุต 3 ฟุตได้แล้วครับ กำลังออกดอกครับผม มันเป็นดอกนะครับหญ้า ซิกแนวนี่ ออกดอกครับ ลำต้นเพิ่นสีใหญ่นะครับคล้ายๆหญ้าหวายนะครับผม ลำต้นเพิ่นสีใหญ่นะครับ แล้วก็ ใหญ่แล้วก็ สีแข็งจักหน้อยนะครับผมลำต้นเพิ่น คล้ายๆหญ้าหวายเลยครับ งัวกินดีครับผมกินดี ครับกำลังพ่อตัดให้งัวเลยครับอายุเดือนนิดๆครับผม ครับผม เพิ่นเป็นดอกนะครับหญ้าตัวนี้เพิ่นมีดอกนำครับผม สำหรับวิธีปลูกอะ ใส่ท่อนพันธุ์นะครับต้นพันธุ์นะครับผม เราก็เตรียมดิน คือยังเฮาสิหว่านข้าวครับผมแล้วก็ใส่ท่อนพันธุ์มาหว่านแล้วก็ใส่โรตารี่ปั้นครับผม ครับผม งามเร็วครับเป็นหญ้าที่งามเร็วครับผม เป็นหญ้าที่งามเร็วครับผม เดี๋ยวจะให้เบิ่งกัน หญ้าแพงโกลาครับ สำหรับหญ้าแพงโกลาก็เป็น หญ้าเลื้อยคือกันครับหญ้าเลื้อยคือกันกับซิกแนวนะครับผม เป็นหญ้าประเภทเดียวกันคล้ายๆกันครับผม วิธีปลูกกะปลูกแบบเดียวกันเลยครับ นะครับผมคือใส่ต้นพันธุ์ท่อนพันธุ์นะครับไปหว่านไปโรย นะครับผม แต่มันจะมีความแตกต่างครับระหว่างซิกแนวกับ แพงโกลานะครับผม แพงโกลานี่สิ ใหญ่ซ่าก็ ซิกแนวครับผม นะครับเป็น อันนี้ครับปลูกพร้อมกันครับผมอายุ รุ่นเดียวกันเลยปลูกมือเดียวกันครับ แต่ความแตกต่างก็คือ ซิกแนวเพิ่นสิใหญ่กว่ายาวกว่าครับผม อันนี้ยังได้ประมาณฟุตหนึ่งครับ แต่ซิกแนวได้ประมาณ2 ฟุต 3 ฟุตได้ครับผม คือความเจริญเติบโตเพิ่นสิแตกต่างจากซิกแนวเลื้อยครับผม แต่สำหรับแพงโกลานี่งัวสิกินดีกว่าซิกแนวครับผม เพราะว่าเพิ่นมีลำต้นที่ขนาดนะครับลำต้นบ่ใหญ่ครับ เป็นต้นน้อยๆนะครับผม นิ่มๆครับผม ผมเอาให้ลองให้กินเบิ้งนะครับงัวสิมักกินแพงโกลาหลายกว่าซิกแนวครับผมเพอซิกแนวเพิ่นลำต้นเพิ่นใหญ่เพิ่นอาจจะแข็งเนาะครับผมครับเอาให้กินสิกินดีก็ซิกแนวเลื้อยครับผมสำหรับแพงโกลาแต่ความข้อเสียก็คือเพิ่นใหญ่ซ่าก็ซิกแนวครับผมนี่ครับตัดไปแล้วรอบนึงครับที่ปลูกนี่เป็นที่นาครับผมอยากมีหญ้าธรรมชาติเกิดแซมนะครับผมต่อแรก <coughs> นะครับถ้าพ่อแม่พี่น้องจะถามว่าอันใดน่าปลูกกว่ากันกะอันนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งกับสภาพพื้นดินเฮานำนะครับเด้อครับคืออย่างซิกแนวนี่มันกินได้แต่หญ้าสดนะครับผมข้อเสียคือกินหญ้าแห้งมันก็สิแข็งนะครับสมมติว่าเฮาว่าง่ายคือมันอัดก้อนบ่ได้ครับแต่สำหรับแพงโกลามันตากแห้งอัดก้อนได้ครับผมนี่คือข้อดีครับผมดีแต่เฮากินบ่ทันเฮาก็ตัดตากแห้งแล้วก็อัดเป็นก้อนคือฟางนี่ครับผมได้ครับเพราะเพิ่นมีลำต้นขนาดน้อยครับผมส่วนซิกแนวเพิ่นลำต้นเพิ่นแข็งเพิ่นใหญ่ครับผมเฮาตัดอัดก้อนงัวก็น่าจะกินบ่ดีครับนะครับช่วงนี้ฝนตกแปลงหญ้าก็อยากมีน้ำจังน้อยครับผมพอปลูกไว้ที่นาครับที่นาที่ลุ่มนะครับผมไม่ได้ปลูกไว้ที่ดอนนะครับผมสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่เลี้ยงงัวก็คิดสิปลูกหญ้าก็เขาว่าเบิ่งคลิปนี้แล้วก็ตัดสินใจเบิ่งนะครับเด้อสำหรับความคิดผมก็คือ แพงโกล่าน่าจะดีกว่าซิกแนลครับ เพราะว่า เพิ่น อัดแห้งก็ได้ครับผมมัน ประโยชน์มันรอบด้านครับผม ส่วนซิกแนลก็กินได้แต่หญ้าสดแต่ข้อดีคือเพิ่นใหญ่เร็วครับ ถ้าเรามีที่หลายเราก็แบ่งปลูกก็ได้ครับ ปลูกทั้งซิกแนลทั้งแพงโกล่านะครับผม เพราะแพงโกล่านี่สำหรับให้กินสดโอ้สำหรับซิกแนลครับผมโทษสำหรับซิกแนลคือให้กินสดพอเพิ่นใหญ่เร็วนะครับผม แค่เดือนเดียวเพิ่นก็ได้ ข้อตัดแล้วครับ ใหญ่เร็วครับยาวเร็ว นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเข้ามารับชมรับฟังแล้วก็ฝากกดติดตาม กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ช่องขุนอิน สตอรี่ด้วยนะครับเด้อ เพื่อจะได้มี กำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆ ที่มีสาระ ให้พ่อแม่พี่น้องได้ รับชม ในโอกาสต่อไปครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ